นี่เราตามหา Strawberry อุ้ย Strawberry Strawberry เขาลูกใหญ่มาก
ใช่ฉันเห็นแล้วค่ะ ยังอ่ะ ฉันไม่รู้ว่าต้องกวนไหม
คน
มันคือกวนหรอวะ
คน
คน
สวัสดีค่ะ วันนี้พบช่อง Ladygunny อีกแล้วนะคะ เราจะแต่งหน้าไปแล้วก็คุยไปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปขึ้นรถไฟไปลอนดอนนะคะทุกคนวันนี้กันก็จะไปเจอเพื่อนสาวนะคะ ที่เป็นคนไทยที่เรารู้จักกันนะคะ มาแบบหลายเดือนแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะเจอกันวันแรกนะคะ ก็วันนี้เราก็จะไป Borough Market นะคะ แล้วก็ไปนิทรรศการต่างๆนะคะ ใครอยากรู้ว่าการจะไปนิทรรศการอะไรนะคะ ก็ดูให้จบนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ให้ช่อง Ladygunny ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคน แล้วมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยจะสนุกไหมอะไรยังไงนะคะ เราเจอกันค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับมอลลี่นะคะ มอลลี่ทักทายกล้องหน่อยค่ะ นี่เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะไป Borough Market ค่ะ
อ่า มอลลี่อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
อยู่ย้ายมาอยู่ลอนดอนประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
เออแต่ว่าเมื่อก่อนก็เรียนที่นี่ เรียนเรียนที่ไหน
ใช่ เรียนเอ่อเอ็กเซเตอร์ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่
วันนี้นะคะเราก็จะมาเที่ยวนะคะ โดยมีมอลลี่เป็นไกด์นะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกนะคะ แต่ดีเรามีร่ม นี่นะคะคืออะไรคะ อุ้ยเม็ดนี้เหมือนบ้านเราเลย นี่เราตามหา Strawberry อุ้ย Strawberry Strawberry เขาลูกใหญ่มาก
ใช่ฉันเห็นแล้วค่ะ
<laughs> ไหนคะ ไหนอะอ๋อ นี่ไง
ไปกันค่ะทุกคน
อุ้ยพ่อค้าน่ารัก <laughs> พ่อค้าน่ารัก โอเค เดี๋ยวเราไปกิน Strawberry กัน เราต้องจ่ายเงินตรงนี้ก่อนนะคะ ดู Strawberry
แก้วเดียวพอแล้ว
ลูกใหญ่มาก
ได้มาแล้วอุ้ยลูกใหญ่มากนะคะ
ช่วงเวลาสำคัญของสาวไทยในการกิน Strawberry อุ้ยอุ้ยแต่มันแข็งเร็วอยู่นะ
อืม
มันฉ่ำอ่ะ มันเข้าอยู่นะ
อืม
อ่ะมอลลี่กินบ้างมอลลี่อ่ะมอลลี่ ตัวแทนจากนครศรีธรรมราชสาขาลอนดอน
ดูลูกก่อนกูจะกินหมดไหมในหนึ่งคำ
<laughs> ไปค่ะ เออ
อืม
รู้สึกไงบ้างคะ ฉ่ำๆ อันนี้เท่าไหร่นะ
อืม แปดร้อยห้าสิบ
แปดปอนด์ห้าสิบ
ฉ่ำมาก
โอเค
อร่อย อร่อย
เออ ไว้มากินนะคะ ใครมาลอนดอน โอเค เดี๋ยวไปกันต่อนะคะเชอรี่ลูกใหญ่มากนะคะทุกคน มอลลี่มาที่นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
น่าจะประมาณครั้งที่สามสี่แล้วค่ะ
อ๋อ แสดงว่าชำนาญแล้ว <laughs> อุ้ยอันนี้ อันนี้เขาขายหอยนางรมที่ที่ที่แบบที่คนมากินเยอะๆ
อ๋อใช่ ร้านดังอืม
เออร้านดัง ร้านดัง
แต่เราไม่ใช่สาย
เราไม่ใช่สายหอย เพราะว่าเรามาจากกระบี่นะคะ เราเลยรู้สึกว่า
ใช่ เรามาจากใต้ เรากินไว้
เออมาจากใต้ เรารู้สึกว่าเรากินบ่อย แต่เราเดินเล่นนะคะเดี๋ยว
ไปกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบูโรมีอะไรบ้าง อันนี้ไอศครีมนะคะ อุ้ยมีรสอะไรบ้างคะ มอลลี่ไปชี้หน่อยสิคะ
อันนี้นะคะมี Strawberry ค่ะ ช็อกโกแลต buttermilk อันนี้อ่านว่าอะไร ไม่รู้
ครีม <laughs> fries
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะทุกคนกรีกโยเกิร์ต
เออ
แล้วดูร้านเขานะคะ ดูแบบ farmy มาก
เออ น่าจะออร์แกนิก
ๆน่าลอง ใช่
อันนี้ก็คือฝนตกแต่คนก็คือยังเดิน
วันเสาร์คนเยอะมากค่ะทุกคน
สาวไทยสู้ชีวิต จะบอกว่าใครมาเที่ยวลอนดอนนะคะ อย่ามาวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ เพราะว่า
แต่ว่าเรามาเพราะว่าเพื่อนเรา
ว่าง
ทำงาน <laughs> ว่างแค่วันนี้ แต่ชอบแม feel ตลาดสด ตลาดสดลอนดอนน่ะ
ใช่ มีน้ำอ้อยด้วยนะคะทุกคน
อุ๊ยนี
มีร้านไทยหรือเปล่าทุกคน
่ อุ๊ย เราว่าใช่นะ ภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ sugar cane แปลว่า
อ้อยค่ะ น้ำอ้อย
นี่ อันนี้คือผลเหรอ จะเข้าไปดูนะคะ เธอนี่เหมือนกล้วยมันหมดอายุหรือยังไง <laughs> ทำไมมันแบบนี้
มันก็น่าจะเป็นรุ่นมันนะ มัน red banana
<laughs> เลยอ๋อเป็นรุ่น <laughs> มอลลี่บอกว่าเป็นรุ่นนะคะ เราจะเรียกกล้วยเป็นรุ่นค่ะ โอ้ยนี่คือร้านไทย เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ ใครมาอย่ามากินนะคะ
นี่
อันนี้น้ำพริกแกงเผ็ด
โอ้โหนี่ค่ะต้มยำ
ต้มยำมีมีกระติบข้าวเหนียวด้วย
นี่ค่ะทุกคน น่ารักมาก นี่ เดี๋ยวพาไปดูร้าน มีขนมด้วย อุ้ยขนมอบกรอบนี่ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้อบแห้ง เราเคยกินอร่อยมาก
อุ้ยเธอมีขนมเบื้องกัน
ไหนอุ๊ยมีขนมเบื้องด้วย
อุ้ย น่าอีสมาก
ก็ น่าอีสมากค่ะ ต้องถ่ายเก็บไว้นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ Palm sugar
ใช่ palm sugar ค่ะทุกคน อุ้ยตรงนู้นมีทุเรียนด้วยค่ะ ไปค่ะ
อุ้ย เธอฉันจะบอกว่า
อุ้ย
นี่ทุเรียน
น่าอีสุดๆ อุ้ยมีไตปลาคั่วด้วย
เรินอีโอ
<laughs>
แสดงว่าเป็นคนใต้แน่นอนค่ะ
เออ แน่นอน
ภาษาใต้วันละคำ
คนนครหรือเปล่าคะไปดูซิ
เรินค่ะ
หาดใหญ่ค่ะ
ไทยเออนี่นี่ภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ ไทยปลาดราย
<laughs>
ฉันเพิ่งรู้ว่าไตปลามัน อ๋อ ไตปลาดาย อ๋อ
มันคือไตปลาแล้วก็ dry spicy เออ
แห้ง ได้ ฉันเพิ่งทราบอุ้ยนี่ แต่จริงๆเราไม่กินทุเรียนนะเราจะบอก
เอาเหรอเออ
อืมเราไม่กินทุเรียน
ดีแล้วแหละประหยัดตังค์ไปเยอะเลย <laughs> ยี่สิบ
แสดงว่ามอลลี่ชอบกินทุเรียน
ใช่
นี่ก็จะมีเห็ดอยู่และเห็ดไม่เยอะ บ้านเธอเรียกอะไร บ้าน
ไม่รู้อ่ะเขาเรียกว่า
บ้าน บ้านฉันเรียกปลาชิงชัง
เอาเออใช่ใช่ใช่
คนใต้เรียกปลาชิงชังนะคะเธอเรียกอะไร อันนี้ อันนี้ภาษากลางเรียกปลากระตักเล็กแห้งนะคะ
เออ กระตัก เออเราน่าจะปลาจริงจัง
เออปลาจริงจัง วินี่ วินมชั้น
เออ
นมชั้นไม่ใช่นม
ขนมชั้นมาเลนะคะทุกคน
มาเลเหรอ นมชั้นไม่ใช่บ้านเราเหรอเธอ
มันเขียนว่า Malaysian อะไรเนี่
อ๋อ Malaysian coconut layer layer cake นะคะ
ย ค่ะ
ภาษาอังกฤษวันละคำอุ้ยมีลูกชุบด้วย
แน่
อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะ มีอะไรที่ไม่ได้เห็นมานานนะคะ มีตะโก้ด้วย
อุ้ย
เลิศมาก ฉันต้องถ่ายเก็บไว้
ดีว่ะร้านอาหารไทยตรงนี้เลย
เออ อะไรที่ไม่ได้เห็น
มีทุกอย่างนะคะลอนดอน อยากกินอะไรก็มาหาได้ที่ร้าน ตรงนี้เลยนะคะ
มีอะไรไม่มีเงาะ Yes, yes. มีเงาะด้วยนะคะ เงาะนะคะ ไม่มีแบบมีแบบผลไม้บ้านเรา อุ้ย
ใช่อุ้ย
นี่น่าสงสารมากเลยอ่ะ เธอดู pineapple สิ
จิ๋วมากน้องจิ๋ว
เธอดู เธอดู pineapple
<laughs>
มีมันนี่ด้วยเธอ อุ้ย อันนี้นะคะถ่ายเลยค่ะ อันนี้คือ
Edible insect
edible insects นะคะ Thai people loves to eat. Have you ever tried? ฉันไม่เคยกินนะ
จริงเหรอ
จริง เธอเคยกินเหรอ
เคยอร่อยนะ
อันไหนอร่อยสุดอ่ะ
เออ อันนี้
จริงเหรอ
เออ มันคือมันกรุบกรุบ
ฉันไม่เคยกินเลย ฉันไม่กล้ากิน หาชาวไทยคนไหนนะคะ ชอบกิน แมลงทอด ก็มาที่ร้านนี้ได้นะคะ ฉันชอบอีนี้มากเลยนี่ไงเฮบูบอย ดูตื่นเต้นมาก โอเค ไปกันต่อพอละ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านอะไรคะ
เอ็ดดี้ค่ะ
เรามากินชาเย็นนะคะ ให้คุณมอลลี่สั่งเลยค่ะ มีมีอะไรบ้างอะ
อ่า
ยำมาม่า ส้มตำ มีแบบ
ทอดมันปลา
ฟิช ทอดมัน สเต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าอาหารมีอะไรบ้าง อันนี้เราร้านอยู่แถวไหนนะคะ คุณมอลลี่
เอลคอร์ดค่ะ
ลงสถานีอะไรนะ
สถานีเอลคอร์ดได้เลย เดินมาประมาณห้านาทีมั้ง
อืม ชิมค่ะ แล้วบอกผู้ชม
อร่อยมากค่ะทุกคนแนะนำนะคะร้านนี้
อันนี้ประมาณกี่ปอนด์
เมื่อกี้เท่าไหร่อ๋อสี่ปอนด์มั้งสี่ปอนด์หรือห้าปอนด์นี่แหละค่ะทุกคน ก็ราคาประมาณนี้นะคะลอนดอนยังอ่ะฉันไม่รู้ว่าต้องกวนไหม
กวน
มันคือกวนหรอวะ
คน
คน
กวน คนใต้ร้อยเปอร์เซ็นต์
กวน เอากูนึกว่ากวนมันมันไม่เขินเลยเอาเหรอคือถ้ากูพูดภาษากลางว่ากวนนี่คือคนเขาฟ้อง
เขางงค่ะ
อ๋อขอโทษ
กวนนะคะ ศัพท์ใหม่จากมิสมอลลี่ นี่นะคะ แล้วก็โจ๊กข้าวเหนียว อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะชิมอันนี้ อันนี้ก็คือไม่มีพริกเลยนะคะทุกคน
อืม
อุ้ย อุ้ย มันมาเยอะเกินนะคะเพื่อน
อืมค่ะมาม่าไม่แพท
เส้นกรุบๆเลยนะ กินกุ้ง
อืม
ให้ดูกุ้งโฟกัสปะ ดึงดึงดึง
อืม
มันเด้งเหรอทุกคน อร่อย แบบเปรี้ยวๆอ่ะ
อืมไม่เผ็ดเลย
อืม แต่ปกติก็คือใส่อะไรนะปกติ
อร่อยค่ะ ใส่พริกใส่ปลาร้าค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ใส่อะไรเลย
มาค่ะ หมูทอด
อืม
อ๋อ อร่อยนะคะ อันนี้คือน้ำจิ้ม
อืมกรอบมาก
น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็นี้นะคะ มอลลี่ไม่เคยสั่งเลยค่ะ
<laughs>
สเต๊ะใช่ไหม สเต๊ะไก่ นี่นะคะ สเต๊ะไก่
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ มอลลี่
เจ๊หมวยซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ซึ่งเป็นร้านไทยนะคะ มีอะไรบ้าง อุ้ยมีที่บัวลอยด้วย
อืม
มีบัวลอยด้วยนะคะ อันนี้แป้งข้าวเหนียว นี่ก็มาม่านะคะทุกคน ใครอยู่ลอนดอนก็มาร้านนี้ได้นะคะ นี่ อุ้ยก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ เลิศมาก อุ้ยโจ๊ก อุ้ย ฉันควรซื้อไปป่ะ
ได้นะ
เลิศมาก ฉันเอาโจ๊กดีกว่า มันมีหมู มีไก่ เออเอาไก่
ปูอัดมีสาหร่าย
นี่ ฉันเอาสักสองละกัน เฮ้ยมันแบบ เลิศมากทุกคน มีกิมจิ กินสุกี้ อุ้ยอันนี้มีอะไรเธอ
น่ากินนะ
เอส แอนด์ พี เกี๊ยว อันนี้นะคะ มีฟิตเน่ ปลาเส้น เลิศมาก น้ำจิ้มเด็กสมบูรณ์ ทอดพริกทอด นี่อะไรอ่ะ
กลีบลำดวน
กีบลำดวน อุ๊ยหนมเบื้องอีกแล้ว อุ๊ย อันนี้เลิศนะ
เออมีกรอบ
ฉันเคยกิน หมี่กรอบต้นตำรับ ก๋วยจั๊บยวน ก๋วยจั๊บ อุ๊ย ก๋วยจั๊บเยาวราช <laughs> คนอขจายนะคะ แล้วก็ผงวุ้นนะคะทุกคน เลิศมากใครอยู่ลอนดอนคือห้ามพลาดร้านนี้นะคะ เงาะกระป๋องค่ะ